นะครับชมกันก่อนดูกันก่อนนะครับผม ทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับในคลิปใน YouTube พิมพ์ว่าทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งขึ้นดูเลยได้ดูได้เลยนะครับ นะครับองค์แรกนี่นะครับ รุ่น พระพุทธเจ้า สิบชาตินะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ โชคเหนือเมฆนะครับ รุ่นนี้ดวงดีนะครับ องค์นี้นวะนะครับทองแดงก็มีนะครับ รุ่นนี้ทองแดงก็มีนวะก็มีนะครับที่ผมเอามานะครับ ทองแดงก็ปล่อยไปแล้วนะครับเหลือนวะนวะก็ปล่อยไป องค์นี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ นี่ก็ปล่อยไป สององค์แล้วนะครับ องค์นี้ก็ปล่อยไปสององค์เหมือนกันองค์นี้ก็สององค์นะครับ นะครับ ปล่อยเมื่อวานนะครับ วันนี้ผมจะมาเลยมา ถ่ายให้ดูนะครับ ถ้า ต้องการก็ โทรได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่งนะครับโทรได้เลยนะครับ หรือว่าทำ add ไลน์เข้ามานะครับ นี้ผมจะยกเหรียญขึ้นให้ดูนะครับ ยกเหรียญขึ้นให้ดูนะครับ ดูงี้เลยนะครับดูงี้เลยเพราะว่า เขา ทำติดมา ไม่อยากเอาออกนะครับไม่อยากปัดไม่ออกตัดออกนะครับ นะครับ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบ สิบชาตินะครับ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับดูด้านหลังไปเลยนะครับ ดูคา อันนี้ไปเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูก่อนชมก่อนนะครับ เป็นผ้าใหม่นะครับแต่ดังมาหรือตึกถึงเลยนะครับ ผ้าใหม่ นะครับ ราคาก็ ขายกันจน ไม่ว่าในห้างในอะไรนะครับขายกัน นะครับ สวยไหมครับ โชคเหนือเมฆ นะครับ ครับดูด้านหลังด้านหลังจะเป็นตัวจีนนะครับจะให้ดูด้านหลังตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เขียนว่าภาษาจีนแล้วก็มีภาษาไทยเขียนว่าขอขอให้โชคดีนะครับ ฝั่งนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เฟี้ยงฟุ้งนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น คนจีนนะครับ แล้วมีโค้ดสองสองข้างด้วยนะครับ นะครับ สวยไหมครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่งนะครับ โทรได้เลยนะครับ องค์นี้นะครับดวงดี องค์นี้ดวงดีนะครับ พระใหม่นะครับพระ ปีหกเจ็ด นะครับไม่กี่เดือนมานี้นะครับ ดังกระเจิดกระเจิงเลยนะครับพระรุ่นนี้นะครับ นี่มี เลข number อยู่ข้างล่างนะครับ นี่อยู่ข้างล่างนะครับ number อยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นะครับ คมชัดลึกนะครับ สุดยอดนะครับ นวะนะครับนวะโลหะ นะครับ สวยจริงๆงามจริงๆดูสิครับสวยไหมครับ สุดยอดเลยนะครับ หลวงปู่มหาศิลา นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ ครับเหรียญนี้ก็เป็นรุ่น พระพุทธเจ้า สิบชาตินะครับ ดังจริงๆนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ยังมีคนโทรเข้ามานะครับเขาวางสายไปแล้วเดี๋ยวผมยังไม่ตัดเลยครับ ดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามานะครับ นะครับ ยังไม่รับนะครับยังไม่รับ ดูนี่ด้านหลังนะครับ รุ่น พระพุทธเจ้า สิบชาตินะครับนี่ด้านหลังนะครับดูสิครับ สวยสวยสุดยอดนะครับ นะครับ ดูเลยครับดูเลย สวยจริงๆงามจริงๆ นะครับ โชคในเมฆนะครับ เขียนภาษาจีนนะครับว่า ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เจริญรุ่งเรืองเฟี้ยงฟุ้งนะครับบางนึงก็ขอให้ อยู่ดีมีสุขขอให้อยู่ดีมีสุขนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เหรียญนี้ นะครับ สามเหรียญนี้ถ้าต้องการก็โทรได้เลยถ้าไม่ต้องการก็แล้วกันไปนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยแปดศูนย์แปดเก้า แปดศูนย์แปดเก้าแปดเก้าหกห้าสามหนึ่ง อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้าแปดสองเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสามห้าผมทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่ง อยากจะดูพระผมก็กดทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมอยู่ละเอียด ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันขอบคุณครับ